ตามที่นะครับเราได้ชี้แจงไว้นะครับขอให้นักเรียนนะครับนั่งตามลำดับที่นั่งของตนเองนะครับตามที่เราได้ ตัวผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับดังต่อไปนี้ นักเรียนที่มีผลการเรียนสูงที่สุด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สายวิทย์ อันดับที่หนึ่ง นางสาวจิรปรียาสาเกต เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสี่ อันดับที่สอง นางสาวรางคณาคำพิลัง เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดหก อันดับที่สาม นายพีรพลเงี้ยวเกิด เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สายศิลป์ อันดับที่หนึ่ง นายวุฒิพัฒน์คุณวิชา เกรดเฉลี่ย สามจุดสามสาม อันดับที่สอง นางสาวธัญดารสศักดิ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดสองสอง อันดับที่สอง นางสาวศศิธรวงศ์ภูเย็น เกรดเฉลี่ย สามจุดสองสอง อันดับที่สาม นางสาวอมรรัตน์โคตรโสภา เกรดเฉลี่ย สามจุดหนึ่งห้า นางสาวกนกวรรณศรีชมพู นายกฤษณะสังแก้ว นายกุลณัฐจตุชัย นางสาวกุลณัฐใจหาน นางสาวเกษดาลักษณ์สุรศักดิ์ นางสาวคณิษฐาอันทปัญญา นางสาวจิราพรมาศคมีน นางสาวจิราวันเมืองสน เทพคล่องศิลป์ ลำดับต่อไปขอเบิกตัวผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามตามลำดับดังต่อไปนี้ นักเรียนที่มีผลการเรียนสูงที่สุดอันดับที่หนึ่ง นางสาวนฤมลแสนคำพล เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ อันดับที่สอง นางสาวรัตนาพรสุวรรณเพ็ง เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสี่ อันดับที่สาม นางสาวพัชรินทร์อินทวัน เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดเจ็ด นางสาวกชกรวงบอก นางสาวการทิตาเพพา นางสาวขวัญชนกนามบุญศรี นางสาวคณิตาโบราณกุล นางสาวจิราวันเสี่ยมแหลม นายโชคชัยโคตรพรหม นายณภัทรแก้ววิเศษโมง นางสาวณัชชาปัญญา นางสาวณัฐกมลจันทวงศ์ นายอดิศรแสงวงศ์ นายอภินันท์จันปัญญา นางสาวอริยาอุดมใส นายอัครชัยสิงห์พา นางสาวอัชราแก้วล่าแสง นางสาวอินทิราพิธา นายจตุรเทพพลเสนา นายจิรวัฒน์พุทธเสน นายภาคินเลพล นางสาวพิยดาลีทหาร นางสาวพิริสาศรีพานัท นางสาวภัทรธิดาถาพงศ์ นางสาววนัญชนกพินทอง นายอภิรักษ์นาคมาก และนายอภิชนรัตนเพชร ต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการจักรพรพันธ์หล่อมโส นะครับ ได้กล่าวโอวาทให้กับผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอกราบเรียนเชิญครับ
ก็ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษา ภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐาน บางคนได้สร้างคุณงามความดีให้กับโรงเรียนนะครับ มีจิตอาสา ช่วยพัฒนาโรงเรียน จนได้รับการยกย่องนะครับ นับว่าได้ปฏิบัติตนสนองพระราชดำรัสแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่หกเป็นรัชสมัยที่โรงเรียนได้ริเริ่มก่อตั้งขึ้นครับ จึงขออัญเชิญ พระบรมราโชวาทที่ว่า ถ้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี ในโอกาสนี้ผมขออวยพร ให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อ และในการประกอบอาชีพ ให้มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้หาประสบการณ์มาพัฒนาตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ ที่สำคัญ จะต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ทั้ง พ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ครูบาอาจารย์ สถาบันการศึกษา และหาโอกาสตอบแทนพระคุณ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สังคมท้องถิ่น ที่เป็นถิ่นกำเนิดของพวกเรา อย่างน้อยขอให้มีจิตสำนึกรักบ้านเกิด นำความเจริญมาสู่บ้านเกิด สุดท้ายนี้ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยโปรดดลบันดาล ให้พวกเราทุกคนนะครับ พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ